ส่องเส้นทางความร่วมแรงร่วมใจของชาว BGC สู่การพิชิตรางวัล CSR DIW CSR DIW คืออะไร ทำไมผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมทุกขนาดถึงต้องมีรางวัลนี้ Corporate Social Responsibility Department of Industrial Works คือมาตรฐานการรับผิดชอบต่อสังคมของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม โดยใช้กรอบของ ISO 26000 โดยมีหัวใจสำคัญของความสำเร็จ คือการที่อยู่ร่วมกันระหว่างภาคอุตสาหกรรม และชุมชนอย่างยั่งยืน เราจึงอยากจะมาเล่าถึงส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า ตลอด1ปีที่ผ่านมา โรงงานภายใต้บริษัท BGC ทั้ง 5 โรงงานได้ดำเนินกิจกรรม และโครงการที่สอดคล้องกับเกณฑ์ปฏิบัติอะไรบ้าง จนสามารถคว้ารางวัล CSR DIW ประจำปี 2565 มาได้ 1. กิจกรรม BGC อยุธยากลาส ส่งเสริมแปลงเกษตรรักน้ำ โรงเรียนวัดดอนพุทรากิจกรรมส่งเสริมการสร้างคุณค่า โดยนำวัสดุเหลือใช้จากไม้พาเลทของบริษัท สู่รูปแบบแปลงเกษตรแนวตั้ง 2. กิจกรรมอาสาทาสีเส้นจราจร เพื่อพี่น้องชาว BGC อยุธยากลาส ผู้บริหารและพนักงานจิตอาสา ร่วมกันทาสีเส้นจราจรภายในบริษัท เพื่อสร้างความปลอดภัยในการสัญจรของพนักงาน 3. โครงการ BGC Glass Solution ส่งมอบสุขภาพที่ดี สู่ชุมชนบ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่น โครงการสร้างห้องผลิตน้ำดื่ม เพื่อสนับสนุนการมีน้ำสะอาดในการรักษาและบริโภคของผู้ป่วย 4. โครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมุมพักผ่อนพนักงาน พนักงาน BGC Glass Solution ได้ช่วยกันปลูกต้นคูณจำนวน 20 ต้น และสร้างสนามเปตอง เพื่อให้เป็นมุมพักผ่อน พร้อมส่งเสริมกิจกรรมกีฬาแก่พนักงาน 5. โครงการ BGC ปราจีนบุรีกลาส สร้างระบบการจัดเก็บน้ำเพื่อการเกษตร โรงเรียนศรีรักราชบำรุง โดยวางท่อลำเลียงน้ำระบายเชื่อมต่อบ่อเก็บสู่แปลงเกษตร 6. โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อชาวปราจีนบุรีกลาส โครงการที่ส่งเสริมให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ผ่านการปลูกผักสวนครัวเพื่อการบริโภค 7. โครงการ BGC ปทุมธานีกลาส ส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ชุมชนซอยวัดเขียนเขต โครงการดีๆ ที่สนับสนุนและส่งเสริมการเพาะปลูกผักสวนครัวออร์แกนิกให้แก่ชุมชน 8. โครงการกระเป๋าใบนั้นฉันให้เธอ โครงการที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพนักงาน ผ่านกิจกรรมประดิษฐ์กระเป๋าแสนสวยด้วยมือเรา 9. โครงการ BGC ราชบุรีกลาส ส่งเสริมการปลูกผักลอยน้ำ ชุมชนบ้านปลายคลองมะขาม ต่อยอดจากการดูแลแหล่งน้ำของชุมชน โดยนำวัสดุเหลือใช้ สู่การสร้างแปลงเกษตรลอยน้ำ 10. กิจกรรม BGC ราชบุรีกลาส จิตอาสาบูรณะวัดเจ็ดเสมียน ส่งเสริมให้พนักงานได้มีส่วนร่วมกับชุมชน ในการร่วมทำนุบำรุงศาสนาเบื้องต้น โดยการมีจิตสาธารณะ ร่วมทำความสะอาดกวาดลานวัด ณ วัดเจ็ดเสมียน ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่กลุ่มบริษัท BGC ได้ดำเนินการ ในปีนี้พี่ๆน้องๆชาว BGC จะยังคงร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินกิจกรรม ภายใต้กรอบของ ISO 26000 อย่างต่อเนื่อง เพื่อคว้ารางวัล CSR DIW Continuous ประจำปี 2566 มาครอบครองให้ได้นั่นเองครับ